เอเชียนเกมครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ถึงความสำเร็จทางเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลและนวัตกรรมของประเทศจีนไม่เพียงแต่ทัดเทียมหรือบางอย่างล้ำหน้าชาติตะวันตกที่สำคัญคือเป็นหมุดหมายที่ยืนยันว่าจีนสามารถพึ่งพาตัวเองทางเทคโนโลยีได้แล้ว ถ้าผมบอกว่าปี 2566 คือปีนี้เป็นปีประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีของจีนอาจจะดูว่าโปรจีนแต่ข้อเท็จจริงคือว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรก้าวได้เร็วไปกว่าจีนและวันนี้เป็นหน้าที่ของผมที่จะเอาปัญญามาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก่อนถึงความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของประเทศที่มีกำลังซื้อและมีความสามารถในเรื่องทางเศรษฐกิจอันดับ 2 ของโลกและกำลังจะแซงอเมริกาเป็นอันดับ 1 ใน 2-3 ปีที่แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมามีพิธีปิดกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่นครหางโจวมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนก่อนอื่นนะครับผมต้องขอชื่นชมนักกีฬาไทยสตาฟโค้ชรวมที่เกี่ยวข้องทุกคนทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการแข่งขันแสดงสปิริตนักกีฬาทั้งในนอกสนามและขอแสดงความยินดีผู้ที่ได้รับเหรียญรางวัลขอขอบคุณในความพยายามทุกอย่างให้มาถึงวันนี้ได้จริงๆแล้วมหกรรมเอเชียนเกมที่เมืองหางโจวไม่เพียงแต่เป็นการแข่งขันกีฬาเท่านั้นยังเป็นเวทีที่พิสูจน์นวัตกรรมของประเทศจีนเหมือนเป็น springboard นั่นเองหรือกระดานกระโดดส่งให้จีนก้าวกระโดดสู่เป็นผู้นำทางเทคโนโลยีที่เป็นผลผลิตของจีนเองท่านผู้ชมทั้งหลายที่ติดตามรายการคุยทุกเรื่องสนธิคงจะสังเกตว่าในช่วง 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเอาเรื่องเทคโนโลยีจีนมาพูดบ่อยเป็นพิเศษไม่ว่าเป็นกรณีการเปิดตัวของ Mate 60 Pro ของหัวเว่ยเรื่องเทคโนโลยีการผลิตไมโครชิปเรื่อยมาจนถึงความก้าวหน้าเทคโนโลยีของจีนอยู่เบื้องหลังและถ่ายทอดออกมาทางมหกรรมกีฬาที่สำคัญที่สุดของชาวเอเชียอย่างเช่นเอเชียนเกมในครั้งนี้ผมขอย้ำอีกทีนะครับว่าสาเหตุที่เจอจีนเลือกจัดตั้งเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ที่เมืองหางโจวเพราะเมืองนี้ถือว่าเป็นสวนหลังบ้านของเมืองเซี่ยงไฮ้เนื่องจากหลังจากจีนใช้นโยบายปฏิรูปและเปิดประเทศเซี่ยงไฮ้ถือว่าเป็นมหานครอันดับหนึ่งที่มีเศรษฐกิจก้าวหน้ามีความเป็นสากลมากกว่าเมืองอื่นในประเทศจีนแต่ใน 10 ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมรู้ไหมฮะว่าหางโจวได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นเมืองเทคโนโลยีจากการปักหลักตั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทนวัตกรรมมากมายยกตัวอย่างเฉพาะที่คนไทยรู้จักเช่นอาลีบาบากรุ๊ปแอนกรุ๊ปโทรศัพท์มือถือ Oppo จีหลีผู้ผลิตรถยนต์และรถไฟฟ้าชั้นนำของจีนยังถือหุ้นใหญ่ในรถยนต์แบรนด์ระดับโลกอย่างเช่น Volvo และ Lotus ด้วย Hikvision และต้าหวาผู้ผลิตกล้องวงจรปิดที่บริการพัฒนา AI ระบบ Biometric ระดับโลกนี่เป็นตัวอย่างง่ายๆและเป็นเหตุผลที่จีนเลือกหางโจวให้เป็นเมืองเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมจีนหวังจะใช้มหกรรมขนาดใหญ่นี้เป็นสนามทดสอบและเป็นโชว์รูมสำหรับนวัตกรรมเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นมาเองท่ามกลางการปิดล้อมของชาติตะวันตกเอเชียนเกมครั้งนี้เป็นบทพิสูจน์ถึงความสำเร็จทางเทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลและนวัตกรรมของประเทศจีนไม่เพียงแต่ทัดเทียมหรือบางอย่างล้ำหน้าชาติตะวันตกที่สำคัญคือเป็นหมุดหมายที่ยืนยันว่าจีนสามารถพึ่งพาตัวเองทางเทคโนโลยีได้แล้วประจักษ์พยานที่เห็นได้ชัดคืองานเอเชียนเกมหางโจวมีสปอนเซอร์ที่บริษัทเทคโนโลยีมากกว่ามหกรรม กีฬาใดๆ ครั้งใด สปอนเซอร์หลัก 11 รายมี 5 รายเป็นบริษัทเทคโนโลยี มี 1 China Mobile Alibaba Alipay China Telecom และ DAS Security นอกจากนั้นท่านผู้ชมครับยังมีบริษัทเทคโนโลยีอื่นที่มีส่วนร่วมในเอเชียนเกมครั้งนี้จำนวนมาก เทคโนโลยีทางด้านปัญญาประดิษฐ์ AI Artificial Intelligence Big Data Internet of Things หรือการใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมโยงกับทุกสิ่งรวมทั้งโครงข่ายสื่อสารของจีนที่พัฒนาไปถึงระดับ 5.5G แล้วถูกนำมาใช้กว้างขวางในเอเชียนเกมครั้งนี้ หลายอย่างเป็นเทคโนโลยีที่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาสำหรับเครือข่ายสื่อสาร 5.5G มีการพูดถึงกันไปแล้ว แต่หลายคนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะเอาเทคโนโลยีที่น่าสนใจในงานหังโจวเอเชียนเกมให้ดู ตอนนี้จีนได้เปิดตัวนำเครือข่ายสื่อสารรุ่น 5.5 มาใช้เรียบร้อยแล้ว ใช้หังโจวเป็น showcase ในเทคโนโลยีนี้ โดยเครือข่าย 5.5G ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ พฤติกรรมของคนในช่วงการแพร่ระบาดโควิดที่เปลี่ยนไป เครือข่าย 5.5G จึงเพิ่มศักยภาพในการส่งข้อมูลหรืออัปโหลดให้เพิ่มอย่างมหาศาล หลังจากเอเชียนเกมที่หังโจวนี้แล้วในปีหน้า 2567 จะเห็นเทคโนโลยีสื่อสารในรุ่น 5.5 หรือ 5.5G ในเชิงพาณิชย์กันมากขึ้น ทั้งนี้เครือข่ายการสื่อสารไร้สาย 5.5G ที่มีความเร็วมากกว่า 5G ถึง 10 เท่าตัวนะครับ ได้ถูกนำมาใช้ในพิธีการเปิดการแข่งขันที่มีผู้เข้าชม และเจ้าหน้าที่มากกว่า 100,000 คน ถ่ายทอดสดด้วยความคมชัดสูง เครือข่าย 5.5G ได้ทดลองใช้เป็นครั้งแรกบนถนนที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนักกีฬาและสนามแข่งขัน วัดจากความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุดได้มากกว่า 10 กิกะบิตต่อวินาทีท่านผู้ชม ตกใจไหมครับ เครือข่าย 5.5G ยังใช้ในการแข่งขันกีฬา e-sport การจัดระบบโลจิสติก ศูนย์โลจิสติกประจำการการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมสามารถรองรับและกระจายวัสดุสำหรับการแข่งขันกีฬาครั้งนี้มากกว่า 10,000 ชิ้นต่อวัน นอกจากเครือข่าย 5.5G แล้วไฮไลท์สำคัญที่พูดถึงมากที่สุดคือพิธีจุดคบเพลิง ทางจีนได้เช็คใช้เทคโนโลยีเหมือนจริง หรือที่เรียกว่า AR Augmented Reality หรือและโดรนทำผู้วิ่งคบเพลิงเสมือนจริง และพลุดอกไม้ไฟแบบดิจิทัล ที่สวยงามและตื่นตาตื่นใจอย่างมาก เทคโนโลยีคลาวด์ถูกนำมาใช้อย่างเต็มรูปแบบเป็นเอเชียนเกมบนคลาวด์อย่างครั้งแรก บริการคลาวด์ได้เข้ามาแทนที่ศูนย์ข้อมูลแบบเดิมๆทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ห้องเซิร์ฟเวอร์ชั่วคราวสำหรับการมีการถ่ายทอดสดในการแข่งขันกีฬา ไม่ต้องมี Data Center ที่ต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่และต้องบำรุงรักษา นอกจากนี้แล้วเมื่อสิ้นสุดงานทรัพยากรคลาวด์ต่างๆ ที่ใช้จะถูกปลดออกจากระบบ โดยที่แทบไม่มีขยะวัสดุหลงเหลือทำให้การแข่งขันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบ DingTalk แพลตฟอร์มดิจิทัลสำหรับบริหารจัดการมหกรรมกีฬาที่พัฒนาโดยอาลีบาบา ถูกนำมาใช้เพื่อบริหารจัดการเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครหลายพันคน ระบบ DingTalk เป็นระบบบริหารการจัดงานกีฬาขนาดใหญ่แบบครบวงจรครั้งแรกของโลก สามารถประยุกต์ใช้กับงานอีเวนต์อื่นๆได้ด้วย เช่นคอนเสิร์ต งานแสดงสินค้าการประชุมขนาดใหญ่ ระบบการควบคุมจราจรอัจฉริยะที่ถูกพัฒนาโดย บริษัทไฮทีราถูกนำมาใช้อำนวยความสะดวกในการจราจรระหว่างสนามแข่งและสถานที่สำคัญอื่นๆ เช่นสนามบินทางด่วนโดยทั้งหมดเป็นระบบควบคุมแบบไร้สายพัฒนาโดยจีนเอง ระบบ AI ที่พัฒนาโดยบริษัท SenseTime บริษัทนี้ท่านผู้ชมรู้มาถูกอเมริกาขึ้นบัญชีดำตั้งแต่ปี 2562 4 ปีที่แล้ว ใช้ระบบนำทางและแผนที่ทำให้ผู้เข้าชมการแข่งขันเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางต้องการ ด้วยมุมมองที่ให้ความรู้สึกเสมือนจริง ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ระบบ AI นี่ยังใช้ในรถบัสที่ขับเคลื่อนอัตโนมัติในสนามแข่งขัน เป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ 4 4 Level 4 คุณสมบัติอัตโนมัติระดับสูง หมายความว่ารถยนต์ขับเคลื่อนเองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สามารถควบคุมความเร็วการเลี้ยวในทางที่คดเคี้ยว เร่งความเร็วและสามารถรับรู้เหตุการณ์ไม่ปกติ และป้องกันได้อย่างทันท่วงที เช่นมีคนเดินตัดหน้ารถ หรือมีคนรถคันอื่นวิ่งย้อนศรรวมทั้งการเข้าจอดในที่ปลอดภัยได้เอง โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องควบคุมรถอีกต่อไปละทั้งนี้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ Level 4 ระดับ 4 เป็นระดับรองจากระดับสูงสุดคือ Level 5 ซึ่งเขาเรียกว่า Full Automation อัตโนมัติ 100% หมายถึงรถจะขับเคลื่อนอย่างสมบูรณ์ไม่ต้องมีพวงมาลัยไว้ในการควบคุม ระบบขับเคลื่อนระดับ 4 อันนี้มีเพียงไม่กี่บริษัทในโลกที่ทำสำเร็จ บริษัทไป่ตู้ของจีน Volvo ของสวีเดน Waymo คือบริษัท Alphabet หรือที่รู้จักในนาม Google ในสหรัฐเท่านั้น ขณะที่ Tesla นั้นยังใช้ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ 2 เท่านั้นเอง ขณะเดียวกันจอ LED ในสนามแข่งและจอของระบบควบคุมต่างๆ ที่ผลิตโดยบริษัท Unilium Unilumin ของจีน จอภาพความคมชัดสูงถูกใช้ในพื้นที่มากกว่า 4,200 ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบเทคโนโลยีระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์แบบใหม่ ที่เปิดตัวในช่วงเอเชียนเกมที่คนไทยได้ประโยชน์ชัดเจน เพราะทุกวันนี้การซื้อสินค้าและบริการในจีนแทบจะไม่ใช้เงินสดกันแล้ว แม้แต่ร้านค้าเล็กๆ ก็จ่ายเงินผ่านสมาร์ทโฟนทั้งสิ้น แต่ว่าที่ผ่านมาแอปพลิเคชันหลักของจีนคือ WeChat Pay และ Alipay เป็นปัญหาสำหรับชาวต่างชาติอย่างมาก เพราะต้องมีการยืนยันตัวตนต้องมีเบอร์โทรศัพท์ในประเทศจีน ต้องผูกกับบัญชีธนาคารของประเทศจีน แม้ว่าหลังจากประเทศจีนเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงต้นปี WeChat Pay Alipay <coughs> ก็จะเปิดให้ผูกกับบัตรเครดิต Visa Mastercard ได้ แต่ว่าชาวต่างชาติหลายคนยังกังวลไม่อยากผูกบัตรเครดิต หรือไม่คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันจีนเท่านั้นเอง pain point เหล่านี้ได้หมดไปแล้วในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้เมื่อ True Money ร่วมกับ Alipay เปิดให้สามารถใช้แอปพลิเคชัน True Money สแกนชำระเงินสำหรับร้านค้าและบริการในจีนกว่า 10 ล้านแห่งได้โดยตรง นับจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวไทยที่ไปเมืองจีนมากกว่า 700,000 คนในแต่ละปี จะสามารถใช้เงินบาทที่อยู่ในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของ True Money ใช้จ่ายในประเทศจีนได้ทันที โดยไม่ต้องแลกเงินหยวน ไม่ต้องผูกกับบัตรเครดิต และไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันใด ๆ เพิ่มเติม นอกจากประเทศจีนแล้ว True Money ยังได้ใช้แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อังกฤษ อิตาลีฝรั่งเศสประเทศอื่นมากกว่า 50 ประเทศทั่วโลกผ่านเครือข่ายของ Alipay Plus ด้วย นายอิลาริโอ คอนาประธานเจ้าหน้าที่ ด้านไอทีของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลออกมายอมรับว่าโลกได้เรียนรู้จากหางโจวว่าเป็นเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลหางโจวได้ใช้เทคโนโลยีแบบครบวงจรในเอเชียนเกมครั้งนี้ไม่เพียงแต่ในสนามแข่งขันและหมู่บ้านนักกีฬาแต่เมืองหางโจวทั้งเมืองเป็นสนามทดสอบเทคโนโลยีล้ำสมัยในสเกลขนาดใหญ่บริษัทเทคโนโลยีของจีนไม่ได้มีแค่ยักษ์ใหญ่ที่เป็นที่รู้จักอย่างเช่นหัวเว่ยอาลีบาบาเทนเซ็นที่เป็นเจ้าของ WeChat เท่านั้นยังมีบริษัทเทคโนโลยีจำนวนมากที่ใช้มหกรรมเทคโนโลยีนี้เป็น springboard กระดานกระโดดท่านผู้ชมครับเมืองหางโจวขึ้นชื่อเรื่องทิวทัศน์ที่สวยงามมีทะเลสาบซีหูทะเลสาบตะวันตกล้อมรอบเมืองยกระดับเป็นเมืองเทคโนโลยีเคียงคู่กับสิ่งแวดล้อมบริษัทต่างๆและประชาชนได้ประโยชน์จากมากจากงานเอเชียนเกมพูดถึงนักแสดงชาวฮ่องกงที่มีชื่อคือหลิวเต๋อหัวเป็นตัวแทนประกาศชัยชนะของหัวเว่ยไม่เพียงแค่มหกรรมเอเชียนเกมที่เป็นเวทีหรือเป็น showcase เกี่ยวกับการแสดงเทคโนโลยีล้ำหน้าของจีนในช่วงใกล้เคียงกันเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2566 หรือเมื่อ 2 สัปดาห์นี้เองหัวเว่ยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จีนหลังจากสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับตลาดสมาร์ทโฟนโลกรวมทั้ง Apple ผู้ผลิต iPhone ด้วยการเปิดตัวหัวเว่ย Mate 60 Pro ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม 2566 แล้ว วันที่ 25 กันยายน 2566 หัวเว่ยได้จัดการเปิดตัว brand ambassador เป็นดาราชาวฮ่องกงนั่นคือหลิวเต๋อหัวพร้อมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในซีรีส์ Mate 60 Pro รวมทั้งสินค้าที่เกี่ยวข้องอื่นๆที่ใช้ระบบปฏิบัติการของ Harmony OS 4 เชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่ง IoT ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ภายในบ้าน อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้รถ EV กลายเป็น Ecosystem ที่ครบวงจรและอาจจะกล่าวได้ว่าหัวเว่ยกำลังเร่งความเร็วในการพัฒนาระบบปฏิบัติการดังกล่าวให้ไล่ตามทัดเทียมและก้าวล้ำหน้ากว่าระบบ iOS ของ Apple รวมทั้ง Android Google ในเวลาใกล้นี้ไม่เพียงแต่ฮาร์ดแวร์อย่างสมาร์ทโฟนชิปประมวลผลระบบปฏิบัติการที่หัวเว่ยทำการเปิดตัวมาแล้วสร้างความฮือฮาแต่เทคโนโลยีใหม่ๆระดับ Near Link ท่านผู้ชมรู้มั้ย Near Link คืออะไรชื่อภาษาจีนชื่อซิงเน่ยหัวเว่ยคิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นระบบการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์เพื่อมาทดแทนระบบที่เราใช้กันและเคยชินคือบลูทูธได้ถูกนำบรรจุในอุปกรณ์ใหม่ๆของหัวเว่ยด้วย Near Link หรือซิงเน่ยทำงานยังไงดีกว่าบลูทูธยังไงท่านผู้ชมครับ 1 เชื่อมต่ออุปกรณ์และส่งข้อมูลได้เร็วกว่าบลูทูธ6เท่า 2 มีระยะการเชื่อมต่อมากกว่าบลูทูธ2เท่า 3 ใช้พลังงานมากกว่าบลูทูธน้อยกว่าบลูทูธ 50% 4 ตอบสนองของเครือข่ายรวดเร็วกว่าบลูทูธแค่1ในส่วน30ท่านผู้ชม 5 สามารถเชื่อมอุปกรณ์บลูทูธได้พร้อมกันมากกว่าบลูทูธถึง10 เท่าทั้งนี้ทั้งนั้นมีประโยคหนึ่งที่หลิวเต๋อหัวกล่าวไว้สั้นๆบนเวทีหัวเว่ยจนกลายเป็นไวรัลผมคิดว่าเป็นนัยยะสำคัญมากหลิวเต๋อหัวพูดอย่างนี้ครับปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นโดยกำเนิดแต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากความกล้าที่จะสร้างปาฏิหาริย์สรุปท่านผู้ชมครับผมเล่าให้ฟังตอนที่แล้วว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ประกาศออกมาว่าจีนจะสร้างการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหม่ขับเคลื่อนพัฒนาด้วยนวัตกรรมพิสูจน์จากการทุ่มงบประมาณโฆษณา ทุ่มงบประมาณวิจัยและพัฒนามากกว่า 3 ล้านล้านหยวนในปีที่แล้ว เป้าหมายที่แท้จริงของจีนในการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งนี้ จึงไม่ใช่ตำแหน่งเจ้าเหรียญทอง แต่เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดการเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีที่พัฒนา และต่อยอดขึ้นโดยตนเอง เป็นบทพิสูจน์ว่าจีนได้ประกาศอิสรภาพปลดแอกโซ่ตรวนทางด้านเทคโนโลยีและใช้นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นเองก้าวขึ้นมาคว้าชัยชนะต่อการกดขี่ข่มเหงของมหาอำนาจจากโลกตะวันตกได้เรียบร้อยแล้ว